ชิดจอรอดูคืนนี้พามาดูความน่ารักของสองพระเอกวีวีรภาพและเติ้ลธนพลที่เป็นป๋าดันแบบครบสูตรคอยเชียร์สองนางเอกฝาแฝดมิลลี่คามิล่าและนิกกี้นิโคลแบบสุดพลังแม้กระทั่งตอนสองสาวถือไมค์เป็นพิธีกรรายการสกิดบันเทิงพี่วีกับพี่เติ้ลก็ให้กำลังใจสองสาวแบบเต็มที่เลยล่ะครับ
เออ คืนนี้อย่าลืมดู บาย พี่คะทำไม่ได้ว่าพี่เขาแค่ เออจะเป็นลม เออจะเป็นลม งั้นเราสองคนลาไปก่อนนะคะ
โอ้โหเบื้องหลังสนุกขนาดนี้เบื้องหน้าจะสนุกขนาดไหนติดตามมาดพิธีกรของสองสาวมิลลี่นิกกี้โดยมีสองพระเอกวีรภาพและเติ้ลธนพลเป็นพี่เลี้ยงได้ในรายการสกิดบันเทิงก่อนข่าวภาคเที่ยงในวันพรุ่งนี้นะครับ